สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนเช่นเคยนะคะ นี่นะคะ บักพริกที่เก็บมาจากสวนนะคะมื้อนั้นนะคะ สิเฮ็ดกินก่อนค่ะ ของเก็บมื้อนี้เอาเก็บไว้ตู้เย็นค่ะ นี่ค่ะ บักพริกนะคะ บักพริกเขียวนะคะเผ็ดขนาดนะคะพริกขี้กา เอิ้นเองอยู่แหละ จะเอาไปตำค่ะ ก็จะเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ หุงข้าวทาแล้ว เห็นบ่พริกกำลังงาม อันนี้มีทั้งเผ็ดแล้วก็บ่เผ็ดคือกันเด้อค่ะอันนี้ค่ะ มักค่ะ กินน้ำยำกินน้ำหยังก็ได้ กินแก้มเป็นผักได้ค่ะแซ่บขนาด Pimiento parong ระตงระตง เว้าเล่นค่ะระตงก็คือหนูเด้อค่ะบ่แม่นหยังดอกเว้าเล่นเว้าหัวค่ะ บ่ได้เกี่ยวกันนำบักพริกเลยนะคะ โอเคค่ะ ระหว่างที่ทา อันเผาพริกอยู่นะคะปุ๋ยเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ การตำพริกขี้กาของปุ๋ยก็คือสิปรุงรสด้วยใส่อันผงนัวนะคะ ใส่ผงนัวใส่น้ำปลานะคะ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยหรือว่าผู้ใดมักใส่ปลาแดกก็ใส่น้ำปลาแดกลงไปนำแค่นั้นเองค่ะ แล้วแต่ค่ะปรุงรสตามใจชอบค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาทาเบิ่งตอนกินกันเลยค่ะ ว่าได้หยังกินมื้อนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เฮาเอาบักพริกขี้กาเฮาไปอบแล้วนะคะ ก็มีหอมแดงกระเทียมนั่นแหละค่ะ เอาเข้าไปอบนะคะ แล้วก็มาตำค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นตาแซ่บบ่คะ ถ้าผู้ใดมักนัวมักใส่ปลาแดกก็ใส่ปลาแดกใส่ต้นก็ใส่โลดค่ะ แซ่บแบบอีสานค่ะ นี่ค่ะ ภูมิใจนำเสนอนะคะ ตำถั่ว แสบไส้นะคะ <laughs> มาค่ะผู้ใดยังไม่ได้กินข้าวมากินนำกันค่ะ ทะลุซวงในเลยได้นี่ตำถั่วใหม่โอ้ยแสบคักแสบแน่ค่ะ ความแสบมันอยู่ที่รสจัดจ้านค่ะ ถ้าตำแล้วว่าเผ็ดมันบ่แสบค่ะ มักไผมักมันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแกงลาวนะคะ เอียงให้ดูเยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยใส่ตำแตงปุ๋ยนะคะ นี่ค่ะ พริกนะคะ เบิ่งความยาวมันเป็นละ เก็บมาจากสวนเท่านั้นล่ะค่ะ เบิ่ง แครอทแตงกวานะคะกะลงกะหล่ำนะคะ ผักสลัดนะคะ มาเด้อค่ะมากินข้าวนำกันนะคะพี่น้องค่ะ ข้าว ใส่หมวกไว้พร้อมแล้วค่ะมื้อนี้เพราะว่ากินแล้วก็สิพาไปเฮ็ดเวียค่ะ จะไปเป็นกรรมกรค่ะมื้อนี้ ไปซอยสามีนะคะปูกระเบื้อง แกงเรา มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาแซ่บกับสาวอีสานนะคะ สาวอีสานพาเพลินพาแซ่บหมดแล้วมื้อนี้พาแซ่บ <laughs> ใส่บักนอใหม่ สามีปุยปุยอบอันนั้นให้กิน กำลังอบอยู่ <laughs> ใช้ช้อนกลางตักค่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสิเก็บไว้บ่ได้โดน ตำพริก พริกเขียวห้าวแสบอีเลย มันนี่ก็เข้าถูกปากทุกอย่างค่ะ สดๆจากสวน บ่เสียเงินเลยค่ะ ส่วนมากของในครัวก็ อยู่ต่างประเทศก็สิใส่หอมกระเทียม ก็มีหมดค่ะก็ปลูกไว้หมด อันที่ซื้อไว้ก็ เอาไว้ถ้าแจกเพื่อนฝูงยามมาหาค่ะของเจ้าของที่ปลูกเองไว้กินค่ะ พื้นที่หลักกะหล่ำ ปลูกเองปลูกเองชิมดูสิ ครั้งแรกนะเนี่ยที่หักกะหล่ำมากินน่ะ ว่าสิพัก ตำบักถั่วกระแซ่บ ปลูกแบบว่า บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังอ่ะใส่แต่ปุ๋ยตั้งแต่ตอนปลูก หลังจากนั้นก็บ่ค่อยได้รดน้ำบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเพิ่ม ให้มันใหญ่แบบธรรมชาติ ผู้ใดที่สนใจจะร่วมเล่นเกมนะคะที่ปุ๋ยอันถามเกี่ยวกับอาชีพเก่าของปุ๋ยนะคะ ให้พากันฝ่าวตอบด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวปุ๋ยสิเฉลยแล้วค่ะ <laughs> รางวัลก็เป็นกางเกงมวยน้ำเตือมวยนะคะ ที่ปุ๋ยออกแบบเองค่ะ ของเด็กหน่อย เพื่อผู้ใดอยาก เอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไปให้ลูกให้หลานใส่นะคะ เป็นตาฮักดีค่ะ ปุ๋ยว่าตั้งแต่3 ขวบจนถึง8 ขวบ10 ขวบใส่ได้หมดค่ะ ถึงประมาณ8 ขวบนั่นล่ะ อาชีพงานตัวใดนะคะที่เฮ็ดให้ปุ๋ยเจอสามีฝรั่งนะคะ เพราะว่าถ้าคนที่ตอบถูกมีหลายคน ปุ๋ยก็สิเขียนชื่อแล้วปุ๋ยก็สิให้สามีจับฉลากค่ะ คลิปปุ๋ยสิถ่าย เฉลยตอน มื้ออื่นยามค่ำค่ะ แต่คลิปสิออนแอร์วันพฤหัส จกข้าวเจ้าปันว่าจกข้าวเหนียวโหลดไว้ มาเด้อค่ะพี่น้องเบิงเบิง แซ่บขนาดเด้อ ตระกูลตำนี่ มันอยู่ที่น้ำปลาแดกค่ะ ปลาแดกแซ่บตำหยังก็แซ่บ บ่ได้พาพี่น้องกินข้าวหลายมื้อละ เพราะว่าปกติก็กินแบบอาหารง่ายๆ กินขนมปัง พริกตัวหนึ่งขนาดยังมาทันสุกนะเนี่ย เผ็ดดีขนาดเด้อนี่ ว่าแล้วลืมหยังลืมลวกผักค่ะพี่น้อง <laughs> ว่าอยู่ว่าผักเป็นหยังมันเป็นน้อยๆ อุตส่าห์เก็บอันยอดบักพริกมาค่ะ ว่าสิลวกยอดบักพริกกิน มาเด้อค่ะมาเด้อ ข้าวเช้า ข้าวเที่ยง รวมอยู่ในมื้อเดียวกันค่ะ เพราะว่าตอนเช้า มักกินอาหารว่าง รองท้อง มื้อนี้กับข้าวแซ่บก็เลยสิเว้าเรื่องให้ฟังค่ะมื้อนี้ เว้าเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่ว่ามีสาระอยู่นิดนึงก็คือตรงที่ว่า อัน หลากหลายนะคะ แฟนคลับสิถามว่าทำ YouTube ได้เงินอยู่ติหยังอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือปุ๋ยยังบ่ทันได้อันเงินจาก YouTube นะคะ เพราะว่าปุ๋ยก็เพิ่งเฮ็ด แต่ว่าถ้าถามว่า มันได้บ่ มันได้แน่นอนค่ะแต่มันอยู่ที่ว่ามันสิได้น้อยหรือได้หลาย อย่างปุ๋ยเฮ็ดนี่ ตอนเนี้ย ถ้าวันหนึ่งปุ๋ยได้รายได้บ่ต้องไปคิดหลายหรอกค่ะว่าปุ๋ยสิได้หลายเพราะว่าหยัง แฟนคลับปุ๋ยน้อยและยอดวิวปุ๋ยก็น้อย คนที่สามารถจะอยู่ ด้วยการหาเงินใน YouTube ยึดหลักเป็นอาชีพนั่นก็คือ เขาต้องมียอดวิวเป็นแสนเป็นล้านพุ่นล่ะค่ะเขาถึงจะอยู่ได้ นะคะส่วนสำหรับผู้ใดได้ยอดวิวแค่พันนะคะหรือว่า10,000อะไรอย่างงี้นะคะมันก็เหมือนเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวล่ะค่ะถ้าวันหนึ่งนะคะ ได้เงินขึ้นมาก็ มันก็ได้บ่จักพันเนาะค่ะตีเป็นเงินไทยก็คิดเบิ่งติล่ะ คนส่วนมากเฮ็ดเป็นปีค่ะกว่าสิประสบความสำเร็จกว่าสิได้เงินก้อนแรก ถามว่ามันได้จั่งใดมันได้ตามยอดวิวตามยอดโฆษณาค่ะ ถ้าส่วนมากนะยอดวิวบ่ค่อยได้กันปานใดหรอก ส่วนมากอะรายได้มันสิได้ดีก็คือมันมีโฆษณามาซื้อในคลิป ที่ยามท่านผู้ชมยามเวลามีคลิปอะ แล้วนี่มันสิมีโฆษณาคั่นอันนั้นล่ะค่ะมันสิเฮ็ดให้สร้าง รายได้ได้แต่ถ้าผู้ใดคลิกออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็บ่ได้ไงคะ ถ้ากดเข้าไป อันเจ้าของคลิปก็สิมีรายได้ค่ะ ถ้ากดข้ามเจ้าของคลิปก็ต้องท่ายอดวิวอย่างเดียวค่ะและยอดวิว ตั้งจักล่ะจึงจะได้เป็น1บาทหรือว่า1ยูโรนะคะแต่ละประเทศมันก็ เขาเอิ้นว่าหยัง ก็ คือมันคล้ายๆเป็น partner เป็นเซ็นสัญญานำ อัน YouTube แม่นบ่ล่ะนำ Google ก่อนให้ทาง Google ตอบรับมาก่อนนะคะแล้วทีนี้มันก็ สิมีรายละเอียดอยู่ในนั้นจ้ะ มันก็เปิดเผยบ่ได้เนาะมันเป็นข้อมูลส่วนตัว เว้าหลายก็บ่ได้เดี๋ยวมีคนมาปิด channel <laughs> เพราะว่า มีปุ้ยเห็นแฟนคลับมาเม่มหลายคนแล้วมาถามนะ อันนี้ปุ้ยก็บ่ฮู้คือกัน ว่ามันสิได้เงินบ่แบบใดอะ อันถามว่าได้เงินบ่มันได้แน่นอนค่ะความชัวร์แต่ว่ามันสิได้จักบาทส่ำนั้นล่ะค่ะ สมมติว่าทำมา6 เดือน7 เดือน นี่ทำมาประมาณ7 เดือนแล้ว สมมติว่ามีเงินโอนเข้าบัญชี เพราะว่าปุ้ยสิเฮ็ดอันรับแบบผ่านธนาคารนะคะ70จังซี่70 ยูโรตีเป็นเงินไทยจักบาทล่ะ 2-3 พันหนึ่งสามเต็มที่3,000 3,000ค่ะเงินตกตรงสิ2,500ไป 3,000ล่ะ70ก็ประมาณนั้นล่ะค่ะประมาณ 3,000บ่เกิน 3,000เฮ็ด YouTube มันก็แก้เหงาได้อย่างหนึ่งค่ะ หนึ่ง ฮู้ว่าแต่ละมื้อ แฟนคลับต้องท่าอย่างซุมื้อนี้มีแฟนคลับประมาณ 5,000 คน มันก็ต้องมีสัก100 คนหรือ20 คนแหละที่ อันแบบว่าเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ ที่แบบว่า ต้องท่าเบิ่งเฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่า เฮาก็ต้องอันลง YouTube ซุมื้อซุมื้อหากว่าบ่ว่างก็ต้องลงสักอันจังซี้เพื่อให้ แฟนคลับเบิ่ง มันเป็นเหมือนกัน เว้าคุยกันแชร์แลกเปลี่ยนเพราะว่าปกติแล้วนะคะ เวลาเมืองไทยกับเมืองนอกมันแตกต่างกันและอย่างปุ๋ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่สเปนอยู่หม่องที่ปุ๋ยอยู่มีปุ๋ยอยู่คนเดียวค่ะมื้อนึงปุ๋ยก็บ่ได้ไปเว้านำผู้ใดค่ะอย่างน้อยปุ๋ยเฮ็ด YouTube ปุ๋ยก็ยังได้เว้านำท่านผู้ชมค่ะมันก็อัน ได้เล่นได้หัวแน่ค่ะ จะมีดราม่ากันเล็กน้อยเท่านั้นล่ะค่ะคนที่จะเข้ามาด่าแล้วบางเทื่อแบบ เข้าใจบ่ว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเขามาเจอคอมเมนต์ที่มันแรงอะไรเงี้ยนะคะมันก็สูนค่ะเรื่องของเรื่องนะ ถามว่าคิดได้บ่มันก็คิดได้อยู่เพียงแต่ว่าบางเทื่อนะเฮาก็เมื่อยงานเมื่อยหยังมาเห็นคอมเมนต์ที่แบบ ว่ามาจิกมาด่าจังซั่นจังซี่อะค่ะมันเห็นแล้วมันท้อแท้มันแม่นหยังดอก บ่ได้น้อยเนื้อต่ำใจหยังเพียงแต่แบบว่า รู้สึกว่ามัน เป็นอะไรหนักหนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางเทื่อเฮามาในอารมณ์ที่มันเหนื่อยไงคะบางเทื่อมันก็ปี๊ดขึ้นเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ Saosurin papearn ด้วยนะคะ เก็ตกันแล้วนะคะทำ YouTube มันได้เงินแน่นอนค่ะ แต่ว่ามันสิได้หลายหรือได้น้อยมันอยู่ที่ยอดวิวนะคะ แล้วก็มีโฆษณาติด ถ้ายอดวิวหลายบ่มีโฆษณาติดก็บ่เป็นผลหยังค่ะ มันก็เพราะว่าเราสามารถเช็คเงินได้ซุมื้อค่ะ เพียงแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันออกมาเป็นเงินได้จั่งใดนะคะ บางเทื่อยอดเงินมันก็ลดนะคะ บางเทื่อมันขึ้นสูงสิ มื้ออื่นมามันลดหวบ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 ก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นญ้อนหยังนะคะ อันนี้ก็ทำเพื่อความสุขแล้วก็เพื่อความสุขให้ท่านผู้ชมแล้วก็ให้ความสุขปุ๋ยเองนี่แหละค่ะ ปุ๋ยก็ได้หาหมู่หาพวกนะคะก็เว้าแชร์ประสบการณ์ได้ระบายค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะ ดีกว่าอยู่เหงาๆอยู่บ้านผู้เดียวนะคะบ่มีหยังค่ะ นอกจากไปสวนไปเฮ็ดเวียกเว้านำสามีเว้านำคนพื้นที่นะคะ ภาษาไทยก็บ่ค่อยได้เว้า ได้เว้านำท่านผู้ชมเนี่ยแหละค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย ลาก่อนจริงๆแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ